要长相守，也要听此刻虫鸣。
หูหยิน
ผู้หญิง
หูหยินหูหยิน
ผู้หญิง
หูหยิน
ผู้หญิง
ท่านเป็นอะไรหรือเปล่า
ผู้หญิง
หูหยิน
เป็นยังไงบ้างไม่เป็นไรใช่ไหม
ข้าไม่เป็นไร ขอบคุณพี่สะใภ้สี่ที่เสียสละเข้าช่วย
นี่กล้ารับคำขอบคุณท่านหญิงเหรอ พูดไปก็น่าละอายเพราะการซ่อมแซมขั้นบันไดเป็นไปอย่างเร่งด่วนเรือนฝั่งตะวันตกปกติแล้วก็มีท่านโหกับบรรดาอนุเหล่านั้นเข้าออกก็เลยบอกกล่าวแต่พวกนางไม่ทันคาดคิดว่าวันนี้ท่านหญิงเกิดมาเยือนกระทันหันคิดแล้วก็หวาดกลัวยิ่งนักหากท่านหญิงเป็นอะไรไปข้าตายกี่ครั้งก็คงไม่พ้นผิด
พี่สะใภ้สี่กล่าวเกินไปแล้ว ยังไงก็เป็นท่านที่ช่วยข้าไว้
ท่านหญิงไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ไม่ทราบว่าท่านหญิงมาเยือนด้วยธุระอันใดเหรอ
บอกตามตรง วันนี้ที่ข้ามา ก็เพราะได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับคุณชายห้าและเฟิ่งชิง
เอามานะเอามา
ได้ยินว่าคุณชายห้าเป็นพ่อของเฟิ่งชิง พี่สะใภ้ว่าน่าขันหรือไม่ เพราะเหตุนี้ข้าถึงอยากมาเห็นกับตา
มีข่าวลือเช่นนี้ด้วยเหรอ ท่านโหก็ยอมรับแล้วว่าเฟิ่งชิงเป็นบุตรของเขาเหตุใดยังมีคนเอาไปพูดซีซัวอีก
เฟิ่งชิงเป็นบุตรของท่านโหจริงเหรอ
ในเมื่อท่านโหยอมรับแล้วเฟิ่งชิงก็คือบุตรของท่านโห ข้อเท็จจริงนี้ ย่อมไม่มีวันเปลี่ยน
หรือว่าท่านไม่ข้องใจบ้างเหรอ
<laughs> เฟิ่งชิงเด็กคนนี้ฉลาดหลักแหลมน่าเอ็นดู ข้ายังชอบเขาด้วยซ้ำ อีกอย่างหากเอาเรื่องนี้ไปรบกวนท่านโห ก็มีแต่จะทำให้ท่านโหกับข้าห่างเหินกันเช่นนั้นก็ได้ไม่คุ้มเสียไม่ใช่เหรอ เมื่อท่านหญิงเรียกข้าเป็นพี่สะใภ้สี่ เช่นนั้นข้าก็ขอพูดอีกสักสองสามคำ ตอนนี้ท่านหญิงกำลังตั้งครรภ์ พวกคำเล่าลือด้านนอก แม้นได้ยินถึงหู ก็อย่าใส่ใจนักเลย ท่านควรจะตระหนักว่าสิ่งใดสำคัญต่อท่านที่สุด หากห่วงเรื่องเล็กจนเสียเรื่องใหญ่เช่นนั้นจะได้ไม่คุ้มเสียแล้ว เพราะการซ่อมแซมขั้นบันไดเป็นไปอย่างเร่งด่วนทางเรือนฝั่งตะวันตกปกติแล้วมีแต่ท่านโหกับบรรดาอนุเหล่านั้นเข้าออกก็เลยบอกกล่าวแต่พวกนาง
ผู้หญิงห้ามมาเยือนถึงที่เหตุใดไม่บอก เฉียวเหลียนฝาง เจ้าวางอุบายแยบยลนัก นึกว่าเจ้าเกิดจากตระกูลดังและจะนิสัยดีอยู่บ้าง ไม่คิดเลยว่าเจ้ากลับคิดไม่ซื่อเช่นนี้ ไม่รู้ว่าปกติแล้วสกุลเฉียวอบรมเจ้ายังไง